ขยะพลาสติกเป็นปัญหาใหญ่ที่โลกกำลังเผชิญ ขวดพลาสติกใส PET เป็นหนึ่งในกลุ่มพลาสติกที่ใช้มากที่สุดในโลก ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำดื่ม ขวดน้ำอัดลม หรือบรรจุภัณฑ์อื่นๆ ขวดพลาสติกเหล่านี้มอบความสะดวกสบายให้เรา อีกทั้งยังมีความทนทานมาก แต่เมื่อถูกใช้แล้ว มักจะถูกทิ้งเป็นขยะที่สร้างปัญหาให้กับสิ่งแวดล้อมมากมายค่ะ ในแต่ละปีประเทศไทยมีขยะพลาสติกมากถึง สอง ล้านตัน และส่วนใหญ่ขยะเหล่านี้ได้รับการจัดการอย่างไม่ถูกต้อง ทำให้เกิดมลพิษทางน้ำ ทางดิน และปัญหาสัตว์น้ำที่กินพลาสติกเข้าไป การแก้ไขปัญหาขยะพลาสติกนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญและเร่งด่วน นวัตกรรมการผลิตเสื้อด้วยขวดพลาสติกใส PET จึงเกิดขึ้น เพื่อเป็นการรีไซเคิลและเพิ่มมูลค่าขยะพลาสติกที่มีอยู่มากมายนอกจากช่วยลดปริมาณขยะแล้วยังช่วยลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอีกด้วย ในประเทศไทยมีการจัดการขยะพลาสติกอย่างเป็นระบบ หนึ่งในโรงงานที่มีบทบาทสำคัญคือ Envico ซึ่งเป็นโรงงานรีไซเคิลพลาสติกมาตรฐานโลกของ จี ซี โรงงานนี้รับขวดพลาสติกใส PET จากจุดรับพลาสติกสะอาดทั่วประเทศ และนำมาคัดแยกก่อนจะเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิล นอกจากนี้ยังมีโรงงานรีไซเคิลพันธมิตรที่ได้รับมาตรฐาน ซึ่งช่วยให้มั่นใจว่าขยะพลาสติกจะได้รับการจัดการอย่างถูกต้องเหมาะสม และสามารถนำกลับมาใช้แปรรูป เพิ่มมูลค่าเป็นผลิตภัณฑ์รีไซเคิลและอัพไซเคิลที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ การผลิตเสื้อจากขวดพลาสติก PET เริ่มต้นจากการรวบรวมขวดพลาสติกจากจุดรับพลาสติกสะอาดขวดพลาสติกเหล่านี้จะถูกคัดแยกทำความสะอาดและบดเป็นเกล็ดพลาสติก จากนั้นจะถูกหลอมเหลวและปั่นเป็นเส้นใย ซึ่งเส้นใยเหล่านี้จะถูกนำมาทอเป็นผ้าและตัดเย็บเป็นเสื้อในที่สุด กระบวนการทั้งหมดนี้จะช่วยลดปริมาณขยะพลาสติก และใช้พลังงานน้อยกว่าการผลิตเสื้อจากวัสดุใหม่ ทำให้การผลิตเสื้อจากขวดพลาสติกใส PET เป็นวิธีการที่ยั่งยืนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งการผลิตเสื้อจากขวดพลาสติกใส PET มีประโยชน์หลายอย่าง เช่น ลดปริมาณขยะพลาสติก การนำขวดพลาสติกกลับมาใช้ใหม่ ช่วยลดปริมาณขยะที่ต้องฝังกลบ และลดมลพิษสิ่งแวดล้อม ประหยัดพลังงานและทรัพยากร การผลิตเสื้อจากขวดพลาสติกใส PET ใช้พลังงานน้อยกว่าการผลิตจากวัสดุใหม่ และช่วยลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ และสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจหมุนเวียน และสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับขยะ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก การใช้วัสดุรีไซเคิลในการผลิตเสื้อ ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ทำให้เรามีส่วนร่วมในการต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ นอกจากนี้ยังมีประเด็นที่สำคัญเกี่ยวกับการบริหารจัดการพลาสติกใช้แล้ว ซึ่งช่วยลดปัญหาขยะพลาสติกจากต้นทาง โดยการนำขวดพลาสติกใส PET เช่น ขวดน้ำดื่ม และพลาสติกขุ่น เอช ดี พี อี เช่น ขวดนม และขวดบรรจุภัณฑ์ต่างๆ มาทิ้งที่จุดรับพลาสติกสะอาด ซึ่งช่วยให้การคัดแยกและการขนส่งไปยังโรงงานรีไซเคิลเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ การผลิตเสื้อจากขวดพลาสติกใส PET เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีของการนำขยะพลาสติกกลับมาใช้ใหม่อย่างมีประสิทธิภาพ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ Climate Center เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์และข่าวสารดีๆเพื่อโลกของเรา และพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ